สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากเลย ลมก็แรงด้วยนะคะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง กระปุกเอ็นตัดหญ้านะคะ อันนี้คือกระปุกเอ็นตัวแรกของป้าปุ้มนะคะ ซื้อมาใช้ได้สักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ ปรากฏว่าเขาสึกแล้วนะคะ สึกตรงเฉพาะช่วงหัวเนี่ยนะคะ ที่เป็น ส่วนที่เป็นอลูมิเนียมที่มันต้องติดพื้นดินเนี่ยค่ะ พอดีเขาเป็นรูแล้วเห็นไหมคะ เวลาตัดเนี่ย หญ้าเยื่อเศษดินมันก็จะเข้าไปนะคะ ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ป้าปุ้มว่าไม่เอาดีกว่านะคะ เพราะเวลาเราแกะเนี่ยเห็นไหม <laughs> ขี้ฝุ่นจากดินจากหญ้านี่ร่วงลงมาเลยนะคะ เนี่ยมันเข้าไปในนี้นะคะ เข้าไปในกระปุกแล้วมันก็ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเส้นเอ็นใช่ไหมคะ ถ้ามันเข้าไปเยอะๆเนี่ยป้าปุ้มก็ไม่แน่ใจว่า จะเวลาเราระหว่างทำงานเนี่ย เวลาเราจะเคาะให้เอ็นเขาออกมาจากกระปุกเนี่ย มันจะติดขัดอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เลยสั่งใหม่ดีกว่านะคะ ก็เลยสั่งเป็นตัวนี้เนี่ยค่ะ ในราคา109 บาทรวมค่าส่งนะคะ ป้าปุ้มจำได้ว่าตอนที่สั่งเจ้าตัวนี้นี่อยู่ที่ราคา150หรือ160เนี่ยแหละ ตอนนี้เหลือ100กว่าบาทเองค่ะ ราคาถูกลงไปมากเลยนะคะ ทีนี้ป้าปุ้มตอนแรกมองหาอะไหล่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยเขายังใช้ได้นะ เพียงแต่ตัวนี้มันสามารถถอดทุกอย่าง ในเนี้ยมันถอดเป็นประกอบได้นะ ไอเนี้ยมันไม่มีขายไงคะ ก็เลยต้องซื้ออย่างนี้มา ก็เลยไม่เป็นไร ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่ไปเผื่อถ้าอนาคตอะไรข้างในตรงนี้ช่วงเนี้ยที่ไม่เกี่ยวกับหัวเนี่ยมันมีปัญหาก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะแถมเส้นเอ็นอันนี้มาให้นะคะ แต่ว่าป้าปุ้มจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเอ็นของเขาเนี่ย เดี๋ยวป้าปุ้มแกะให้ดูอันนี้นะคะ กดตรงนี้นะ push หนึ่งทีนะ แล้วก็ดันลง กดทีละข้าง ที่เขาให้มาเนี่ย ของยังใหม่อยู่นะคะ แน่น เนี่ยข้างนี้ ได้ละ หนึ่งข้างนะคะ แล้วก็กดกลับมากดอีกด้านหนึ่งลง หลุดมาแล้ว นี่ มันถอดได้หมดเนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาไม่มีอะไหล่ขาย ถ้ามีก็ดีมากเลย จะซื้อเฉพาะแค่ตัวนี้นะคะ นี่เขาจะให้เอ็นมาตัวนี้นะคะ เป็นเอ็นกลมนะ แต่ป้าปุ้มก็จะเอาออกเลย คือไม่ต้องการนะคะ เพราะว่า ตอนที่เขาให้มากับตัวนี้ป้าปุ้มก็ลองใช้แล้วมัน ขาดง่าย นะป้าปุ้มก็จะเอาออกไปเลย ที่ป้าปุ้มสั่งมาก็คือจะเป็นเอ็นแบบนี้นะคะเนี่ยเอาให้ดูตัวนี้ก่อนก็ได้ของเก่าเนี่ย มันจะเป็นเอ็นขนาด3 มิลนะคะสีดำ เป็นฟันฉลามนะคะหรือบางคนเขาก็เรียกฟันเลื่อยเนาะ ตอนนั้นซื้อมา15 เมตรความยาว น่าจะ60หรือ70 บาทนี่แหละ ทีนี้มันใช้ดีมากๆเพราะมันเหนียวเหนียวแล้วทนมากๆก็เลยซื้อเป็น ขนาด60 เมตรไปเลยนะคะราคาอยู่ที่190 บาทนะยังไม่รวมค่าส่ง นี่ ใช้ยาวๆเลยค่ะคุ้มมากป้าปุ้มว่าใช้แบบนี้ดีกว่านะคะสำหรับคนที่ กลัวใบมีดเนี่ยป้าปุ้มยังกลัวเลยเห็นใบมีดแล้วก็น่ากลัวมากเลย กลัวมันแตกกลัวมันอะไรมันกระเด็นมาแบบโดนเราอะ อย่างเงี้ยมันดูเซฟกว่าแล้วที่สำคัญเขาตัดหญ้าได้เรียบมากเลยนะคะ ตัดแบบชนิดแบบติดพื้นดินเรียบกริบเลยอะป้าปุ้มชอบมาก แล้วใช้ได้นานนะคะสำหรับผู้หญิงที่ใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยก็ป้าปุ้มก็แนะนำให้ใช้แบบนี้เลย ดีกว่านะคะนี่นะคะ พอเราถอดออกมาอย่างนี้นะคะ วิธีการ ใส่เข้าไปนะคะ ประกบเข้าไปเลยไม่ต้องใส่เอ็นตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปใส่เอ็นตอน หลังนะนี่แล้วก็ประกอบไปนี่นะคะคว่ำ อันนี้ป้าปุ้มใช้จนชินแล้วคล่อง อันนี้ก็ใส่สปริงตรงนี้อันนี้ มันจะมีสปริงเห็นไหมคะ แล้วก็ วางลงไป อึ๊บ กด ปุ๊บ เสร็จแล้วเราจะเห็นลูกศรตรงนี้ใช่ไหมคะ หมุนให้มันตรงกันกับอันนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย นี่ ลูกศร เวลาเราจะใส่เส้นเอ็นนะคะ ตอนใส่อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องกะด้วยแบบ ความรู้สึกเราใช้ความรู้สึกเรากะเอา นี่นะคะรูเขาจะอยู่นี่ แล้วเราก็เห็นไหมคะปลายเส้นเอ็นนะคะ เข้าแล้วง่ายมากเห็นไหมคะ เห็นไหมมันมาทะลุออกอีกข้างหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นให้มันตรงกันนะคะ ปลายเนี่ย ให้มันยาวตรงกัน เดี๋ยวป้าปุ้มขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ต้องใช้เท้าเหยียบ ปลายสองข้างเนี่ยค่ะ เอาเท้าเหยียบกระปุกเลยนะคะ แล้วก็ดึงปลายเส้นเอ็นให้มันยาวเท่ากันสองข้าง ใช้แรงนิดนึงนะคะ เพราะว่า อันนี้ป้าปุ้มตัดมายาวเกินนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจใส่กระปุกบ่อยไงคะก็เลยเอายาวๆเข้าไว้ เวลาเราตัดหญ้านะคะ ถ้าสมมติเราตัดไปแล้วเส้นมันขาดนะคะ เราไม่ต้องถอด หัวกระปุกเอ็นออกจากเครื่องตัดหญ้านะคะ เราใช้วิธีเร่งเครื่องตัดหญ้านิดนึง เร่งเครื่องแล้วเราก็เอาหัวเนี่ยกระแทกกับพื้นดินนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เส้นเอ็นในกระปุกมันจะ ยาวออกมาให้เราเองเลยค่ะอัตโนมัติเลย มันเลยสะดวกกับป้าปุ้มมากเลยป้าปุ้มถึงได้บอกว่าชอบตัวนี้มากเพราะ มันง่าย แค่เรามา เติมเฉพาะตอนเส้นเอ็นมันขาดแค่นั้นเองนะคะคือไม่ได้ขาด มันหมดจากกระปุกอะค่ะ แป๊บหนึ่ง ขอดึงแป๊บหนึ่ง ให้มันเท่ากันนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แต่ปลายก็คือเท่ากันแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือเราหมุน หมุนเพื่อเก็บเส้นเอ็นเข้าไปค่ะ เนี่ยมันยาวมาก กะแบบว่าตัดยาวๆเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ใส่ได้ยาวกี่เมตรอันนี้ป้าปุ้มไม่แน่ใจนะ แต่เผอิญ ตัดสุ่มๆเอาอะ แล้วลองใส่เข้าไปแล้ว มันหมุนเข้าได้หมดนะคะก็เลยโอเค มันยาวมาก โอ้ เอ้ย เดี๋ยวต้องใช้ ผ้าจับนิดหนึ่ง เราก็หมุนจนเกือบ หมดนะคะให้มันเหลือปลายสองข้าง เท่าๆกันเพราะนี่เราดึงมันเท่ากันอยู่แล้วไง กระปุกใหม่ปุกใหม่ มันใช้ดี confirm นะคะ ผ้าแห้ง ผ้าเปียกเลย ช่วยจับนิดนึง เกือบได้แล้วเกือบหมดแล้วนะคะ โอเค นี่ ได้แหละ นี่ สั้นกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ แต่อยู่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม ได้แล้ว ลองไปหาซื้อกันดูนะคะใช้ดีค่ะ confirm ป้าปุ้มแนะนำนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ